รำวงลอยกระทงสายทั้งหญิงและชายลอยกระทงเมืองตากเป็นเดือนสิบสองกลองไหลลา เที่ยวงานเมืองตากไหลประทีปพันดวง คืนหนึ่งไอ้ลมพัดกายเย็นสวงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอยกระทง
ประเพณีลอยกระทงไหลประทีปกระทงสืบสานตำนานไทยมรดกปู่ย่ารักษาไว้ ฉลองกันยิ่งใหญ่ในวันลอยกระทงฉลองกันยิ่งใหญ่ในวันลอยกระทง
ร่วมกันกราบไหว้บูชาขอขมาแม่พระคงคาหนุนส่ง ปลูกข้าวพืชพันธุ์มั่นคง เพศภัยหมดลงฝากกระทงลอยไปเพศภัยหมดลงฝากกระทงลอยไป รำวงลอยกระทงสายทั้งหญิงและชายลอยกระทงเมืองตากเป็นเดือนสิบสองกลองไหลลา เที่ยวงานเมืองตากไหลประทีปพันดวง คืนหนึ่งไอ้ลมพัดกายเย็นสวงคืนนี้จันทร์เต็มดวงมาร่วมลอย
คุณผู้ชมคะการแสดงของน้องๆที่รำอยู่นะคะเป็นการแสดงของน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกิติกจรค่ะ ตอนนี้กะทิอยู่ที่บริเวณหอกิติคุณอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะในค่ำคืนนี้นะคะนอกจากจะมีจันทรุปราคาเต็มดวงแล้วยังตรงกับวันลอยกระทงซึ่งเป็นประเพณีที่เราต่างมาขอขมาต่อพระแม่คงคานะคะ จังหวัดตากแห่งนี้ยังเป็นอีกหนึ่งที่ที่จัดงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ค่ะหนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกกับงานกระทงสายไหลประทีปพันดวงซึ่งในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนายกเทศมนตรีเมืองตากคุณณพลชยานนท์ภักดีมาร่วมพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
อากาศสดชื่นนะคะ
วันนี้อากาศเย็นครับเย็นสบาย
อากาศเย็นค่ะน้องๆรำสวยงามมากค่ะนายกค่ะอยากถามเลยค่ะว่าค่ำคืนนี้ภายในงานจะมีไฮไลท์อะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ไฮไลท์ในงานของค่ำคืนวันนี้นะครับวันนี้จะมีขบวนแห่กระทงพระราชทาน ซึ่งเป็นกระทงที่ได้รับพระราชทานจากพระบรมวงศานุวงศ์
ค่ะ
รวมทั้งหมดเก้าพระองค์ครับ แล้วเราจะมีการนำขบวนแห่กันอย่างสมพระเกียรตินะครับเพื่อนำลงลอยที่แม่น้ำปิงแห่งนี้ครับ
ค่ะ ที่นี่เป็นที่เดียวที่ใหญ่แล้วก็หนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกมีความพิเศษอยู่ตรงไหนบ้างคะท่านคะ
ใช่ครับ ความพิเศษของกระทงสายนั้นนะครับอยู่ที่ธรรมชาติที่ได้สรรสร้างขึ้นมาให้นะครับก็คือว่าแม่น้ำปิงจะมีร่องน้ำเป็นร่องน้ำที่ เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับทำให้กระทงแต่ละกระทงนั้นไหลตามร่องน้ำให้เกิดเป็นสายกระทงอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ครับ
อืม ซึ่งไม่ได้มีการผูกเชือกแต่อย่างใด
ไม่ได้มีการผูกเชือกแต่อย่างใดครับ
มาถึงที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกระทงที่อยู่ทางด้านหลังกันหน่อยดีกว่าว่ามีความสวยงามมีเรื่องราวแล้วมีเกณฑ์ในการตัดสินยังไงกันบ้างค่ะตามมาเลยค่ะ
ครับ ครับ
ทางด้านนี้นะคะที่เราเห็นกันอยู่นี้เป็นกระทงสวยงามใช่ไหมคะท่านคะ
ครับ ใช่ครับ
เรามีเกณฑ์การตัดสินในการสร้างสรรค์กระทงนี้ขึ้นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับคือในเรื่องของการประดิษฐ์กระทงอันนี้จะเป็นกระทงนำนะครับที่ก็คือเป็นกระทงที่จะต้องลอยนำ
ค่ะ
กระทงสายนะครับ กระทงนี้จะ ทางผู้เข้าประกวดนะครับจะต้องมีเหตุผลมีการอธิบายต่างๆเรื่องขององค์ประกอบที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะครับของจังหวัดตากรวมถึงการใช้วัสดุธรรมชาตินะครับในการที่
ค่ะ
นำมาใช้ในการประกอบเป็นกระทงนะครับอย่างเช่น เราจะเห็นมีผ้าผ้าเหมือนเป็นผ้าจีวรเนี่ยนะครับของพระสงฆ์เนี่ยที่มันลักษณะเป็นผ้าอาบน้ำฝนหรือว่าเป็นผ้าสบงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผ้าตรงนี้เนี่ยนะครับจะปรากฏอยู่ในผ้าป่าน้ำ
ค่ะ
นะครับเนื่องจาก ที่จังหวัดตากเนี่ยครับก่อนที่จะมีการลอยกระทงสายเนี่ยจะมีประเพณีนะครับมีธรรมเนียมในเรื่องของการลอยผ้าป่าน้ำนะครับทางชุมชนก็ได้มีการนำเรื่องของผ้าป่าน้ำเนี่ยนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบของการที่ใช้ในการทอดผ้าป่าเนี่ยมาวางไว้ด้วยนะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของประเพณีท้องถิ่นนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรต่างๆนะครับตามที่ทางชุมชนเนี่ยจะได้นำเสนอต่อคณะกรรมการ
ค่ะ แล้วในเรื่องของมาตรฐานของตัวกระทงนะคะไม่มีความกว้างเท่าไหร่ต้องมีความสูงความ
ครับ
กว้างอะไรยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับก็จะต้องความกว้างนะครับทางคณะกรรมการจะเป็นผู้กำหนดนะครับจะมีหลักเกณฑ์ในการกำหนดเลยนะครับว่าจะมีความกว้างของฐานเท่าไหร่นะครับรวมถึงวัสดุต่างๆที่จะใช้เนี่ยนะครับ จะต้องใช้วัสดุที่เป็นอะไรบ้างนะครับกรรมการจะตรวจละเอียดหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้ง ดอกดอกเนี่ยครับอันนี้เป็นดอกไม้นะครับบางคนอาจจะมองว่าเป็นพลาสติกนะครับแต่จริงๆเป็นดอกไม้เป็นวัสดุธรรมชาติทั้งหมดเลย
ค่ะ อื ม
นะครับ
แล้วนอกจากกระทงนำแล้วนะคุณผู้ชมคะทางด้านหลังเราก็ยังมี
ครับ
กระทงสายประทีปทางด้านหลังตรงนี้นะคะ
ครับ
มีการเข้าร่วมทำการแข่งขันทั้งหมดกี่ชุมชนคะท่านคะ
สิบหกชุมชนแต่รวมเป็นแปดสายกระทงครับก็คือสองชุมชนจะร่วมมือกันจัดกระทงหนึ่งสาย
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีการแบ่งงานกันนะครับแบ่งหน้าที่กันทำส่วนกระทงกระทงที่เป็นกระทงสายเนี่ยนะครับอันนี้เราจะเน้นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับอย่างที่เราเราจะเห็นเนี่ยนะครับ มีการใช้พลาสติก นะครับในการทำแต่พลาสติกนี้นะครับเป็นพลาสติกที่ได้มาจากการรีไซเคิล
ค่ะ
นะครับเราก็มีการบางชุมชนก็จะมีการใช้วัสดุเรื่องของการรีไซเคิลนะครับมามาเป็นจุดเด่นของสายกระทงของตนเองครับอย่างอันนี้ก็จะใช้ดินไทยนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นดินไทย นะเราเห็นมองดูไม่ใช่พลาสติกนะครับแต่จะเป็นดินไทย นะครับที่ทำมาจากแป้งครับ
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของแต่ละชุมชนที่มาสร้างสรรค์ความสวยงามให้กับเหล่ากระทงสายซึ่งจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
หนึ่งพัน ดวงเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบนี้ทุกดวงถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
และอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับอันนี้เป็นการประกวดกระทงครับ
และเห็นว่ามีการประกวดด้วยจัดมาแล้วสองวันวันนี้เป็นวันสุดท้ายและจะมีการตัดสินด้วยกฎเกณฑ์ในการตัดสินของเราเนี่ยเรามีกฎกติกาไว้ยังไงบ้างคะท่านคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ กฎเกณฑ์ในการตัดสินเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากเรื่องของ ความงดงามของการการลอยกระทงก่อนเลยนะครับความสวยงามของสายกระทงนะครับความต่อเนื่องของสายกระทงนะครับ
ค่ะ
รวมถึงระยะเวลาครับคณะกรรมการจะมีการกำหนดระยะเวลาครับจะไม่ต้องจะต้องไม่เกินสามสิบนาทีนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับการลอยประทีปหนึ่งพันดวง
อ๋อมีระยะเวลาเป็นตัวกำหนดด้วย ค่ะ ค่ะ
นะครับประทีป หนึ่งพัน ดวงโดยเฉลี่ยระยะเวลาก็จะไม่เกินสามสิบนาที
ค่ะ
แล้วก็จะมีการเชียร์ประกอบการลอยนะครับการเชียร์ก็ต้องมีการเชียร์ให้มีความเร้าใจ
อืม ค่ะ
นะครับตามที่มีการลอยเลยนะครับถ้าหากว่าค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับใคร ใครมาชมกระทงสายเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยครับว่าบทเพลงแรกๆก็จะเป็นเพลงช้าๆหน่อย
อ่าใช่เมื่อคืนกะทิไปดูอยู่ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นการ ครับเป็นการเตรียมตัวนะครับเป็นการเตรียมตัว แล้วก็บทเพลงก็จะเริ่ม มันขึ้นสนุกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการยิ่งกระทงใกล้ๆหมดเพลงก็จะยิ่งมันขึ้นเรื่อย
มันนอกจากเพลงจะเร็วเป็นการกระตุ้นให้เราคนเป็นคนจุดเทียนพวกนั้นลอยแบบเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับ คนลอย ลอยเร็วขึ้นลอยเร็วขึ้นใช่ครับผม
และอีกที่สำคัญที่สุดเลยที่นี่เป็นที่เดียวในประเทศไทยที่มีกระทงพระราชทานซึ่งเราจะเห็นอยู่บนเวทีนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีข้อกำหนดในการสร้างสรรค์กระทงพระราชทานยังไงบ้างคะ
ครับกระทงพระราชทานนะครับก่อนที่จะมีการดำเนินการเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมีการประดิษฐ์เนี่ยเราจะต้องส่งแบบนะครับกระทงเนี่ยให้กับทางสำนักพระราชวังเพื่อดูก่อนนะครับว่ามีความสวยงามและสมพระเกียรติ
อืม
มากน้อยขนาดไหนนะครับเมื่อสำนักพระราชวังเนี่ยได้ทำการเลือกกระทงที่เราได้นำเสนอไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะนำกระทงที่มีความสวยงามเนี่ยอย่างเช่นที่สำนักพระราชวังได้เลือกสรรมามาประดิษฐ์นะครับเป็นกระทงพระราชทานนะครับเพื่อเป็นการนำประทีปพระราชทานนะครับลงลอยสู่ลำน้ำปิง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่อลังการในการสร้างสรรค์งานประเพณีขึ้นมาเพราะว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมาเราได้ห่างหายกันไปใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ในการที่ท่านนายกเห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนที่อยากจะสร้างสรรค์แล้วก็อนุรักษ์ประเพณีนี้ให้ยังคงอยู่ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ คือต้องบอกว่าเป็นความดีใจนะครับที่ยังมีผู้ที่มีความตั้งใจที่จะสืบทอดเอกลักษณ์ความเป็นเมืองตากนะครับที่เป็นศิลปวัฒนธรรมที่เป็นต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตากเลยนะครับเพราะว่า ด้วยความที่สายสายน้ำปิงเนี่ยนะครับมีร่องน้ำนะครับที่มีความกว้างและก็ความเล็กเนี่ยที่ไม่เท่ากันนะครับทำให้เกิดสายกระทงตรงนี้และที่สำคัญครับกระทงที่เราได้แต่ละแต่ละชุดเนี่ยนะครับแต่ละแต่ละอันเนี่ยนะครับ ใช้เวลาเนี่ยนะครับเป็น เวลานานมากนะครับอย่างอย่างกลีบกระทงเนี่ยนะครับที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใช้กันทั้งหมดประมาณ แปดหมื่น ชิ้นนะครับ
โอ้
แปดหมื่น ชิ้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยจะพับได้อยู่ประมาณ สี่พัน เท่านั้นเองนะครับลำพังพับกลีบกระทงนี้ก็ใช้เวลา ยี่สิบ วันแล้ว นะครับไม่รวมกับการเย็บปักถักร้อยดอกไม้ต่างๆนะครับที่เย็บเป็นดอกข่าหรือว่าอุบะพวงมาลัยต่างๆนะครับต้องใช้ใช้ทั้งคนนะครับใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์นะครับร่วมกันมาประดิษฐ์ประดอย
อืม ค่ะ
นะครับกว่าจะสร้างสรรค์งานนี้ขึ้นมาได้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราใช้เวลากันเนี่ยไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับในการคิดในการทำ
ครึ่งปีเลยนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
งานวันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับประเพณีวันลอยกระทงของที่จังหวัดตากนะคะ
ครับ ครับ
สุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านนายกช่วยเชิญชวนผู้ชมที่รับชมอยู่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดตากกันหน่อยค่ะ
ครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายนะครับและเป็นไฮไลท์พิเศษของค่ำคืนวันนี้คือการลอยประทีปพระราชทานนะครับและที่สำคัญนั้นที่ขาดเลยไม่ได้ก็คือว่า วันนี้เป็นวันที่มีจันทรุปราคา
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ต้องบอกว่า ไม่ได้มีขึ้นอยู่บ่อยๆ นะครับแล้วหลังจากกับมีจันทรุปราคานั้น ทางโหราศาสตร์บอกว่าจะเป็นฤกษ์มงคล
ค่ะ
นะครับเป็นฤกษ์มงคลเป็นฤกษ์เศรษฐีนะครับฉะนั้นในปีนี้ครับเทศบาลเมืองตากนะครับจึงได้มีการจัดทำ เรื่องของการอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญ
ค่ะ
นะครับรวมถึงการใส่บาตรเที่ยงคืนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองด้วย
อืม ค่ะ
นะครับฉะนั้นสายมูพลาดไม่ได้และคนผู้ใดก็ตามนะครับคนใดก็ตามเนี่ยที่มีความชื่นชอบในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมอยากเห็นความงดงามของสายกระทง
ค่ะ
อยากเห็นแสงไฟเต็มลำน้ำปิงนะครับต้องมาที่จังหวัดตากแห่งเดียวเท่านั้นครับ
ค่ะและนี่ก็คือถ้อยคำของท่านนายกเทศมนตรีเมืองตากคุณณพล ชยานนท์ภักดี
ครับ
ตอนนี้ส่งต่อความสนุกให้กับที่ทางสถานีต่อค่ะ